พื้นที่แลนด์บริดจ์ที่คุณบอกไปนะโครงการดีๆที่เกิดขึ้นนะครับหลังจากที่ท่านนายกรัฐมนตรีเองเนี่ยท่านก็ไปทำครม.สัญจรกันที่นั่นนะครับรัฐบาลเนี่ยตั้งเป้าว่าจะให้แลนด์บริดจ์ชุมพรระนองเป็นจุดศูนย์กลางขนส่งสินค้าและก็เส้นทางการเดินเรือใหม่ของโลกครับ
ครับ
โครงการสะพานเศรษฐกิจเชื่อมทะเลอ่าวไทยอันดามันหรือว่าแลนด์บริดจ์นะครับเป็นหนึ่งในโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและบริการด้านคมนาคมที่รัฐบาลเศรษฐาให้ความสำคัญและก็พร้อมที่จะผลักดันให้เกิดขึ้นนะครับเพื่อที่จะเป็นการเชื่อมโยงสองท่าเรือให้เชื่อมต่อกันแบบไร้รอยต่อส่งเสริมการขนส่งทางน้ำให้มีความทันสมัยและเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันทางเศรษฐกิจกับนานาชาติซึ่งเป็นการลงทุนแบบ PPP เป็นการลงทุนนะครับหรือว่าร่วมลงทุนเนี่ยระหว่างภาครัฐและภาคเอกชนโดยเป็นการให้สิทธิ์แก่เอกชนลงทุนในการก่อสร้างและการบริหารจัดการเป็นระยะเวลา 50 ปีโดยกำหนดให้ภาคเอกชนเองเนี่ยเป็นผู้ลงทุนโครงการทั้งโครงการนะครับโดยก่อนหน้านี้นายกรัฐมนตรีก็นำโครงการแลนด์บริดจ์ไปโรดโชว์พูดคุยกับนักลงทุนในต่างประเทศและก็มีนักลงทุนจากหลายประเทศครับให้ความสนใจ โครงการนี้นะครับที่เราบอกไปเป็นอย่างมากเลยยกตัวอย่างครับคุณผู้ชมมีประเทศฝรั่งเศสประเทศฝั่งตะวันออกกลางและก็สาธารณรัฐประชาชนจีนเป็นต้นนะฮะ
ครับ
ล่าสุดเองเนี่ยเขาบอกว่าในที่ประชุมครม.นอกสถานที่ที่จังหวัดระนองนะฮะ
ครับ ครับ
แม้จะมีกลุ่มที่ไม่เห็นด้วยกับโครงการนี้แล้วก็ยื่นหนังสือกับนายกรัฐมนตรีโดยนายกรัฐมนตรีก็ระบุนะครับบอกว่าหลายคนเนี่ยอาจจะมีข้อสงสัยโดยเฉพาะเรื่องของการศึกษาโครงการแลนด์บริดจ์มีความครอบคลุมเป็นอิสระหรือไม่
อืม ครับ
แล้วก็มีความต่อเนื่องไปจนถึงอนาคตหรือไม่ทางด้านสิ่งแวดล้อมและก็การมีส่วนร่วมของประชาชนและภาคประชาคมนะครับซึ่งรัฐบาลเนี่ยก็พร้อมรับแล้วก็จะนำไปประกอบการพิจารณาศึกษาด้วย
ก็เพื่อความกระจ่างละครับของข้อสงสัยหลายๆข้อของประชาชนเองในการทำโครงการแลนด์บริดจ์ในคราวนี้ก็จะมีการพูดคุยกันถึงเรื่องกระตุ้นเศรษฐกิจของภาคใต้นอกเหนือจากโครงการแลนด์บริดจ์โดยนายกรัฐมนตรีมั่นใจครับว่ารัฐบาลจะทำอย่างต่อเนื่องทั้งมาตรการการส่งเสริมการท่องเที่ยวการสร้างสนามบินอันดามันที่จังหวัดพังงาซึ่งมีการดำเนินการแล้วในรัฐบาลชุดนี้รวมถึงการประมงตลอดจนเรื่องซอฟต์พาวเวอร์วัฒนธรรมอาหารกีฬาถูกบรรจุไว้ในนโยบายรัฐบาลเรียบร้อยยืนยันว่าทุกเสียงของพี่น้องประชาชนจะได้รับการรับฟังไตร่ตรองที่ดีจากรัฐบาลนี้นะ
ครับ